สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ไทยคมพับลิกคอมพานีลิมิเต็ด เดิมชื่อบริษัทชินแซทเทลไลท์จำกัดมหาชน ชินแซทเทลไลท์พับลิกคอมพานีลิมิเต็ด เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของประเทศไทย ที่เป็นผู้ให้บริการธุรกิจดาวเทียมเชิงพาณิชย์ได้รับสัมปทานจากกระทรวงคมนาคม ปัจจุบันอำนาจการดูแลสัญญาถูกโอนไปยังกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในปี 2534 เพื่อดำเนินการจัดส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร และให้บริการช่องสัญญาณดาวเทียม รวมถึงบริหารงานโครงการดาวเทียมไทยคมภายใต้ข้อตกลงแบบ BTO Build Transfer Operate ไทยคมเป็นชื่อของดาวเทียมซึ่งมาจากคำว่าไทยคมนาคมและไทยคอมมูนิเคชันในภาษาอังกฤษ เหตุการณ์สำคัญ 11 กันยายน ปี 2534 บริษัทชินวัตรแซทเทลไลท์จำกัด SATTEL ได้รับสัมปทานธุรกิจดาวเทียมจากกระทรวงคมนาคม เป็นระยะเวลา 30 ปี เป็นบริษัทแรกของประเทศไทยที่ประกอบธุรกิจดาวเทียม 17 ธันวาคม ปี 2536 ไทยคม 1 ขึ้นสู่วงโคจร 18 มกราคม ปี 2537 บริษัทชินวัตรแซทเทลไลท์จำกัด จดทะเบียนเข้าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ 7 ตุลาคม ปี 2537 ไทยคม 2 ขึ้นสู่วงโคจรเป็นดาวเทียมดวงที่ 2 16 เมษายน ปี 2540 ไทยคม 3 ขึ้นสู่วงโคจรเป็นดาวเทียมดวงที่ 3 2 สิงหาคม ปี 2542 บริษัทชินวัตรแซทเทลไลท์จำกัดมหาชน เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทชินแซทเทลไลท์จำกัดมหาชน 27 กันยายน ปี 2542 บริษัทขายหุ้นสามัญในเชนิงตันอินเวสเตม LTD เชนิงตัน ที่ถือหุ้นอยู่100% ให้แก่บริษัทชินแซทเทอร์ไลท์จำกัดมหาชน ทั้งนี้เพื่อปรับโครงสร้างของกลุ่มบริษัท ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น พฤศจิกายนปี 2545 SATTEL ลงนามในสัญญาเงินกู้สำหรับโครงการอิฟสตาจำนวนประมาณ 390 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยลงนามในสัญญากับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา US Exim Bank และองค์การเพื่อการส่งออกแห่งฝรั่งเศส COFACE จำนวน 265 ล้านดอลลาร์ รวมทั้งได้มีการลงนามกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นำโดยธนาคาร Citibank และธนาคาร BNP Paribas สำหรับวงเงินกู้จำนวน 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้โครงการอิฟสตามีความพร้อมอย่างเต็มที่ในด้านการเงิน 11 สิงหาคมปี 2548 ไทยคม 4 หรือ IP Star ขึ้นสู่วงโคจรหลังเกิดความล่าช้าถึง 2 ชั่วโมง จากเวลาที่กำหนดไว้ เนื่องจากเกิดปัญหาด้านเทคนิคขี้นอใน 15 วินาทีสุดท้าย ก่อนยิงจรวดขึ้นสู่ตำแหน่งปล่อยดาวเทียม 10 เมษายน ปี 2551 บริษัทชินแซทเทอร์ไลท์จำกัดมหาชน เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน และเปลี่ยนตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์เป็น THCOM 7 มกราคมปี 2557 ไทยคม 6 ขึ้นสู่วงโคจรได้ 7 กันยายน ปี 2557 ไทยคม 7 ในชื่อของเอเชียแซต6 ขึ้นสู่วงโคจรได้ 27 พฤษภาคม ปี 2559 ไทยคม 8 ขึ้นสู่วงโคจร ดาวเทียมในจัดการ บริษัทไทยแอดวานซ์อินโนเวชั่นจำกัดไทย AI เดิมคือบริษัท DTV Service จำกัด บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ได้จัดตั้งบริษัท DTV Service ขึ้น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2543 โดยทำหน้าที่ให้บริการด้านการทำธุรกรรมบนอินเทอร์เน็ตด้วยความพร้อมในด้านศักยภาพ และประสบการณ์ทางด้านสื่อสารผ่านดาวเทียม การให้บริการอินเทอร์เน็ตตลอดจนการขยายตัวของธุรกิจ นอกจากนี้ DTV ยังเป็นผู้ให้บริการการรับชมโทรทัศน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต Internet Protocol TV ภายใต้ชื่อ IPTV เป็นรายแรกของประเทศอีกด้วย เชนิงตัน อินเวสเมนต์ Ltd เชนิงตัน เป็นบริษัทเพื่อการลงทุนที่จดทะเบียนในประเทศสิงคโปร์ เพื่อลงทุนด้านการสื่อสารโทรคมนาคมในระดับนานาชาติ ซึ่ง SATTEL ได้เข้าซื้อกิจการของเชนิงตัน เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2542 ในราคา 50 ล้านบาท ซึ่งมีธุรกิจในเครือคือ บริษัทลาวโทรคมนาคมจำกัด และบริษัทกัมพูชาชินวัตรจำกัด เชนิงตันมีบริษัทในเครือได้แก่ บริษัทลาวโทรคมนาคมจำกัด LAO Telecommunication Co. Ltd LTC เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างเชนิงตันกับรัฐบาลลาว ในสัดส่วนการถือหุ้นร้อยละ 49 และ 51 ตามลำดับ เพื่อดำเนินกิจการให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมแบบคอนวงจรในประเทศลาว โดยมีบริการต่างๆ ประกอบด้วยบริการโทรศัพท์พื้นฐานระบบ Public Switch Telephone Network PSTN บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ทั้ง Postpaid และ Prepaid ในระบบ GSM 900 International Direct Dialing IDD โทรศัพท์สาธารณวิทยุติดตามตัว และบริการอินเทอร์เน็ต ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 1 บริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัด มหาชน 41.14% 2 สเตทสตรีทแบงก์ยุโรปลิมิเต็ด 7.66% 3 บริษัทไทย NVDR จำกัด 6.07% 4 NORTRUSTNOMINEES Ltd CLAC 1.97% 5 RBC INVESTOR Services Bank SA 1.88% และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดียด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ